สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพฤหัสทุกคนค่ะ ช่วง Normoyanawet สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายระหว่างวันที่ 24-30 กันยายนนะคะ โดยไพ่เรื่องทั่วไปนั้นขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างยังคงนิ่งๆเงียบๆนะคะ อยู่ในช่วงของการประเมินสถานการณ์อยู่ ส่วนไพ่การเงินขึ้น2ถ้วยค่ะ การเงินดีมีความคล่องตัวนะคะ มีเงินใช้จ่ายสบายๆ มีโอกาสได้รับเงินจากการร่วมมือช่วยเหลือจากมิตรภาพดีๆค่ะ หากเดือดร้อนก็มีคนคอยช่วยอยู่นะคะ ส่วนการงานก็คือไพ่อัศวินถือไม้เท้า ช่วงนี้ต้องวิ่งเต้นเรื่องงานค่ะ มีงานเข้ามามาก มีความกระตือรือร้นดีค่ะ ทำให้ผลงานออกมาดี งานสำเร็จเป็นที่น่าพอใจด้วย แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางเรื่องงานด้วยนะคะ ส่วนสุขภาพขึ้น3ดาบ ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาโรคหัวใจนะคะ และพวกโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ ส่วนไพ่ความรักขึ้น1ดาบค่ะ คนโสดจะมีปัญหาในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ปัญหาคือความกลัวนะคะ กลัวอุปสรรค กลัวสารพัดปัญหาจนไม่กล้าจะคบใครแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ความรักดีค่ะ ราบรื่น ถ้าหากมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ให้รีบจับเข่าพูดคุยกันให้เคลียร์กันเลยนะคะ อย่าปล่อยเอาไว้นานค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปัญหาจะบานปลาย